สร้างบ้านขายระวังจะเจ็บตัวถ้าไม่เข้าใจเรื่องของการตลาด เชื่อไหมคะว่ามีคนหลังไมค์เข้ามาหามินกันเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมปัญหาอันดับต้นๆเลยเนี่ยก็คือสร้างบ้านมาแล้วขายไม่ได้ แก้ปัญหายังไงดี คนที่ยังไม่เคยเริ่มต้นสร้างบ้านขายหรือว่าอยู่นอกวงการแล้วกำลังเล็งๆอ่ะอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้นะ แต่คนที่ลงทุนทั้งเงิน ลงทุนทั้งเวลา ลงทุนทั้งแรงแบบการสร้างบ้านขายแล้ว และสุดท้ายขายไม่ได้นะคะ บอกเลยอันเนี้ยความรู้สึกเครียดกังวลและเจ็บเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลย ซึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกับโครงการที่บ้านติดเมืองยังขายไม่ได้ค่ะ จากที่มินสังเกตนะคะนั่นก็คือหลายโครงการเนี่ยไม่เข้าใจการทำการตลาดและการขายอสังหา คืออยากจะบอกนี้ค่ะว่าเวลาที่เราจะทำโครงการน่ะทุกคนอาจจะคิดว่าบ้านเนี่ยขายยาก บ้านเนี่ยจะมีคนซื้อไหม แต่ในทางกลับกันค่ะทุกคนหันไปมองมันมีโครงการอีกมากมายเลยนะคะ ที่เขาขายดี มีการโอนที่สำนักงานที่ดินน่ะสม่ำเสมอ สาเหตุที่เขาขายดีเพราะว่าเขาอะเข้าใจลูกค้าและเข้าใจวิธีการทำการตลาดขายอสังหาค่ะว่าจะต้องมี process มีกลยุทธ์การทำงานยังไง ซึ่ง step ในการทำการตลาดนะคะ ทุกคนอย่ามองว่ามันซับซ้อน ยุ่งยากหรือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากเป็นเรื่องของคนเก่งเท่านั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เลย การตลาดและการขายอสังหาจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่แบบเรียบง่ายมากๆ ใช้คำว่าเรียบง่ายเลย ถ้าใครนะคะอยากจะสร้างบ้านขายอันดับแรกค่ะ คุณต้องเข้าใจลูกค้าก่อน ต้องรู้ว่าลูกค้าคือใคร หลังจากนั้นนะคะก็ออกแบบบ้านให้ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ ออกแบบฟังก์ชันบ้านเลือกทำเลให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้มากที่สุด ตั้งราคาขายให้เหมาะสมกับความสามารถในการซื้อของลูกค้า พอเราอ่ะออกแบบทุกอย่างเรียบร้อยเริ่มก่อสร้างนะคะ ก็ทำการตลาดไปยังช่องทางที่ลูกค้าเขาเสพค่ะ ลูกค้าเล่น Facebook ก็ยิง ad ไป Facebook ลูกค้าเล่น TikTok ก็ยิง ad ไป TikTok ลูกค้าเป็นคนบริเวณทำเลนั้นก็ทำการตลาดออฟไลน์ จริงๆแล้วเรื่องการตลาดไม่ยากค่ะ แค่นี้เท่านั้นเอง แต่หัวใจสำคัญนั่นก็คือคุณเข้าใจและรู้จักลูกค้าของคุณมากน้อยขนาดไหนต่างหาก และพอสร้างมาแล้วเนี่ยปล่อยให้บ้านขายตัวเองอยู่ที่โครงการอยู่ที่ที่ดิน หรือคุณทำการตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงโครงการของคุณ ถ้าอยากให้บ้านขายได้ อย่าคิดแค่เรื่องของการก่อสร้าง แต่ต้องใส่ใจในเรื่องของการตลาดและการขายด้วย ถ้าคุณทำได้ครบทั้งระบบนะคะ การสร้างบ้านขายของคุณเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สามารถต่อยอดสู่โครงการที่ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับใครนะที่มีคำถามเรื่องของการสร้างบ้านขายการตลาดและการขายอสังหา ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ